นะกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็มีการเปลี่ยนชื่อสองครั้ง กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการพลังงาน จนกระทั่งปี 2524 นะก็เปลี่ยนเป็น กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเราก็ยังสังกัดกระทรวง พลังงานกระทรวงวิทยาศาสตร์โดยใช้ชื่อสำนักงานพลังงานแห่งชาติ แล้วก็มาเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในปี 2535 เป็น กรมพัฒนาและ ส่งเสริมพลังงานนะจนกระทั่งในปี 2545 ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงาน ภารกิจก็ หลักๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะ 62 ปีเรามีอธิบดีอารมณ์ผมด้วยนะ 13 คนใน 50 ปีแรกเนี่ยเรามีอธิบดีแค่ 6 คนเท่านั้นเอง 12 ปีหลังนับแต่มีการปฏิรูประบบราชการเนี่ยเรามีอธิบดี ค่อนข้างมากนะ 7 คน ผมขอบคุณทุกท่านที่ ได้เสียสละ ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะเอาหัวใจใส่ลงไปในภารกิจ สมัครสมานสามัคคี ทำให้เราได้มีที่ยืน มีผลงานมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรี และทำรงไว้ซึ่งความเป็นคนพพ.สร้างความภาคภูมิใจให้กับ คนรุ่นหลังกับเกียรติประวัติของพี่ๆข้าราชการในอดีตและผมยังอยากจะหวังว่า ด้วยผลงานเหล่านั้น อยากจะปลูกฝังให้ข้าราชการทุกคนที่ยังทำหน้าที่อยู่โดยเฉพาะน้องๆให้เห็นความสำคัญต่อภาระหน้าที่ของกรมนะวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ ช่วยกันจัดให้มีงานในวันนี้ดำรงวัฒนธรรมประเพณีที่ดีของกรมตลอดไปขอขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ